เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio เช่นเคยครับในคลิปนี้ก็เป็นคลิปจัดให้ตามคำขอนะครับกับเกมมือถือที่เหมาะแก่สายปล่อยบอทปล่อยจอครับหรือบางคนนั้นที่เล่นเกมมือถือแนวตั้งแบบชิลๆเพลินๆก็มีมาให้เช่นเดียวกันครับวันนี้แอดจัดมาให้ทั้งหมด 12 แนวเกมด้วยกันครับจะมีเกมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้นก่อนจะไปดูครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับส่วนใครอยากได้เกมแนวไหนเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันครับ Tower of God New World เกมมือถือ Idle RPG ครับจากอนิเมะชื่อดังอย่างหอคอยเทพเจ้านั่นเองโดยตัวเกมนั้นมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นและรูปแบบการเล่นที่เข้าใจง่ายครับแต่ยังคงไว้ซึ่งคุณภาพของงานต้นฉบับเอาไว้ได้เป็นอย่างดีเกมนี้กราฟิกค่อนข้างดูดีมากครับขณะการต่อสู้นั้นจะมีท่า cutscene ไม้ตายเท่ๆของเหล่าตัวละครพวกนี้ครับมาให้ได้ดูกันด้วยถือว่าค่อนข้างงานดีเอาเรื่องกันเลยทีเดียวครับแถมเนื้อเรื่องเนี่ยยังอ้างอิงมาจากต้นฉบับครับใครที่เป็นแฟนอนิเมะของเรื่องนี้เนี่ยน่าถูกใจกันทางด้านของการเล่นเนี่ยจะมาในแนวตั้งนะเน้นการจัดทีมและที่ชอบเลยครับเกมนี้ไม่ต้องอัพเลเวลให้กับตัวละครแต่จะเป็นการอัปเกรดตำแหน่งของทีมแทนครับพูดง่ายๆคือจะเอาใครใส่ไว้ตรงไหนเนี่ยก็เก่งเท่ากันหมดซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างโดนใจมากๆครับตัวเกมนั้นเล่นไม่ยากครับการต่อสู้เน้น auto กันทั้งหมดตามสไตล์ของเกมแนว Idle RPG นั่นแหละครับที่สำคัญเกมนี้มีภาษาไทยมาพร้อมกันด้วยนะฉะนั้นใครที่ชอบเกมสไตล์ Idle นะบอกได้เลยว่าตัวเกมนี้ต้องจัดกันให้ได้เท่านั้นครับ มากันกับเกม Ragnarok Idle Adventure เกมมือถือ Idle ครับจาก IP ดังอย่าง Ragnarok Online ภาคใหม่นั่นเองที่ตอนนี้มีภาษาไทยกันแล้วครับเรียกได้ว่าฮิตกันจริงๆนะสำหรับเกมแรกครับมากันทุกรูปแบบกันเลยทีเดียวและสไตล์ Idle เนี่ยก็ถือได้ว่าขาดไม่ได้สำหรับเกมมือถือในยุคนี้ภายในเกมนั้นใส่ความเป็น Ragnarok เอาไว้เพียบครับเน้นการจัดทีมเสริมแกร่งและก็ท้าทายการผจญภัยในทุกรูปแบบมีตั้งแต่หอคอย World Boss ครับโดยแต่ละ dungeon เนี่ยจะได้ของรางวัลที่แตกต่างกันออกไปเป็นเกมที่เล่นเองต่อสู้เองตามแบบฉบับของเกมสไตล์ Idle ครับไม่ต้องเสียแรงอะไรมากสายฟรีอยู่ได้สายขยันอยู่รอดครับสายเติมเนี่ยอย่างเทพหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องลองกันเองนะหากใครที่ชอบหรือใครที่ยังไม่เบื่อความเป็น Ragnarok เนี่ยเกมนี้ถือว่างานดีเอาได้ครับ มากันที่เกม Defense Derby เกมมือถือแนว Tower Defense ครับที่คอนเซปต์การเล่นของเขาถือว่าน่าสนใจมากๆครับมีความแปลกใหม่แบบไม่ซ้ำชาวบ้านนะโดย gameplay หลักเนี่ยคือเราต้องแข่งกันป้องกันฐานกับผู้เล่นอื่นอีก3คนลูกเล่นของเขาเนี่ยคือในแต่ละ turn จะเป็นการแข่งกับประมูลฮีโร่เพื่อเอามาใช้งานจุดนี้ต้องใช้ซึ่งไหวพริบการอ่านใจคู่ต่อสู้คอยแย่งชิงตัวละครของฝั่งตรงข้ามมาให้ได้ครับพร้อมกันนั้นครับเราต้องวางกลยุทธ์เลือกตัวที่เพิ่ม buff เพิ่มพลังให้เข้าทีมกันด้วยครับทำให้การเล่นเนี่ยต้องอาศัยชั้นเชิงอยู่พอสมควรครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีโหมดการเล่นอื่นๆครับที่เสริมทับความสนุกกันใหม่เพียบ ส่วนทางด้านงานภาพกราฟิกเนี่ยจะมาสไตล์อนิเมะภาพค่อนข้างสวยครับกราฟิกนี่คือจัดเต็ม และที่สำคัญมีภาษาไทยมาพร้อมครับ งานนี้คอเกมแนว Tower Defense เนี่ยไปลองกันได้ครับ เกมต่อไป Monster Hunter Now เกมมือถือแอคชั่นแฟรนไชส์ Monster Hunter ครับที่จะพาเราเข้าไปล่าแย้ยักษ์ในพื้นที่ใกล้บ้านกันครับ โดยความพิเศษของเกมนี้คือเขาจะใส่ระบบของ Geolocation ครับที่จะเป็นการอ้างอิงพื้นที่ที่เราอยู่จริงๆมาไว้ภายในเกมด้วย อารมณ์ประมาณคล้ายๆกับพวกโปเกมอนโกนั่นเองครับ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะ เพราะว่าเขาทำภาพออกมาได้เสมือนจริงมากๆ ส่วนการต่อสู้เนี่ยเป็นแนวตั้งครับ มี monster หลากหลายพันธุ์ให้เลือกเข้าไปบู๊แหลกกัน เกมนี้การแอคชั่นของเขาเนี่ยมันใช้ได้กันเลยทีเดียวครับ monster แต่ละตัวเนี่ยกว่าจะล้มได้ก็ถือว่าตึงมือเอาเรื่องเหมือนกันนะ และนอกจากให้เราล่า monster แล้วครับ ตัวเกมยังใส่พวกของระบบการ craft ของการหาอาวุธ การอัปเกรดชุดเกราะมาให้เล่นกันได้ด้วย แถมยังสามารถเล่นกับเพื่อนกันได้อีกด้วยครับ จัดว่าเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่เปิดประสบการณ์การเล่นเกมที่ไม่เหมือนเดิมมากๆครับ เรามาดูกันต่อกับเกม Seven Knights Idle Adventure เกมมือถือ Idle RPG ครับจาก IP ชื่อดังของ Seven Knights นั่นเอง โดยในรอบนี้ 7 อัศวินตัวละครเนี่ยจะถูกย่อส่วนลงมาครับ เป็นการ์ตูนไซส์มินิน่ารักแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะ ตัวเกมของเขาเนี่ยเน้นวิธีการพัฒนาตัวละครครับตามแบบฉบับของเกมสไตล์ Idle มาพร้อมกับการเล่นที่สุดแสนจะง่ายได้ครับ คือสู้แบบอัตโนมัติไปเลยนะ และจะเป็นการจัดทีมตีมอนหรือต่อสู้ PVP แบบ 10v10 ก็มันไม่แพ้กัน ที่สำคัญลง store ไทยครับ มาพร้อมกับภาษาไทย ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของเหล่า Seven Knights ครับ หรือใครที่ชอบเกมสไตล์ Idle ที่กราฟิกดีๆ น่ารักแบบนี้เกมนี้ลองแล้วไม่ผิดหวังครับ มากันที่เกม Maple Story R Evolution อีกหนึ่งเกมมือถือแนว Idle ครับลิขสิทธิ์แท้ส่งตรงเลยครับจากเกมออนไลน์ชื่อดังอย่าง Maple Story นั่นเองครับ ซึ่งเกมนี้ก็ครบครันทั้งระบบการเล่นที่อำนวยความสะดวกกันมามากครับ และก็ยังคงกลิ่นอายความเป็นดั้งเดิมจากภาคต้นฉบับกันได้อย่างครบถ้วน โดยตัวเกมนั้นจะมีอาชีพให้เลือกครับ เช่น นักดาบ สายแท้ง นักเวท นักธนู นักฆ่าครับ สามารถเลือกเพศแต่งหน้าและก็ทรงผมได้ครับ คล้ายๆกับพวก Maple Story กันเลย การเล่นเนี่ยก็อย่างที่รู้กันครับว่าเป็นเกมสไตล์ Idle จะเน้นการบริหารทรัพยากรให้กับตัวละครของเราครับ เน้นผ่านด่านไปเรื่อยๆ ส่วนระบบเสริมอื่นๆครับก็อย่างที่บอกครับคือมีเพียบกันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นของระบบ Co-op Arena Dungeon การอัปเกรด แฟชั่น costume ต่างๆ เปิดกระป๋องหาสัตว์เลี้ยงครับ ถึงแม้ว่าเกมนี้ครับจะไม่ใช่แนว MMORPG นะ แต่ว่าหน้าล็อบบี้เนี่ยเราก็ยังเห็นคนอื่นเดินไปเดินมาอยู่เหมือนกันครับทำให้รู้สึกดีแล้วก็ไม่ค่อยเหงานะ ตัวเกมครับสามารถเพิ่มเพื่อนกันได้ และก็มีภาษาไทยมาพร้อมด้วย เป็นหนึ่งเกมมือถือครับที่ค่อนข้างน่าสนใจในช่วงนี้ครับ แล้วก็มีคนเล่นกันเยอะจริงๆครับ ถัดมาเป็นเกม Souls อีกหนึ่งเกมมือถือที่น่าสนใจครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Soul นั่นเอง ที่จะมาในแนว Idle RPG ภาพดูดีเป็นแนวตั้งครับ โดยตัวเกมหลักจะเป็นการผสมการต่อสู้ในรูปแบบ Turn Based เข้าไปไว้ด้วย แต่จุดเด่นที่น่าสนใจคืองานภาพกราฟิกนะครับ ภาพลื่นไหลสวยงาม แม้ว่าจะไม่ได้อลังการงานสร้างมากมายเท่าไหร่นัก แต่ก็ดูดีสบายตา มีระบบ summon monster อัปเกรดตัวละคร โหมด Arena PVP dungeon ต่างๆ มากมายครับ หากใครที่เป็นสายเกมเมอร์ปล่อยจอนะ ลองดูเกมนี้ครับ ถือว่าน่าเล่นพอใช้ได้ครับ เกมต่อไป Warcraft Rumble อีกหนึ่งเกมจาก IP ดังบน PC ครับ ในจักรวาลของ Warcraft นั่นเองสำหรับเกมนี้เขาจะมาในแนวแบบ RTS หรือแนวแอคชั่นวางกลยุทธ์ให้เราส่งทหารไปต่อสู้กันแบบเรียลไทม์จุดเด่นของตัวเกมครับ คือเขาจะใส่ฮีโร่ของจาก Warcraft เนี่ยมาเยอะจริงๆ มาพร้อมกับงานภาพที่ทรงดีแบบนี้เลย เป็นเอกลักษณ์ของสไตล์ Warcraft อยู่แล้วครับ ส่วนรูปแบบการเล่นเนี่ยก็อย่างที่บอกครับ เป็นการส่ง unit ทหาร แล้วก็การใช้เวทมนต์ต่างๆ เข้ายึดพื้นที่ทำลายฐานที่มั่นของศัตรู ซึ่งตัวเกมจะพิเศษตรงที่ต้องขุดแร่และก็เก็บสมบัติเพื่อสร้างความได้เปรียบ โหมดการเล่นเนี่ยไม่ได้มีแค่ PVP เท่านั้นครับ แต่เขายังใส่ระบบของ PVE มี dungeon ให้ลง มี co-op เล่นกับเพื่อนได้ ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของเกม Warcraft ครับ หรือใครที่ชอบเกมสไตล์วางแผนยึดเมืองเกมนี้ผมว่าค่อนข้างน่าโดน และก็แนะนำจริงๆครับ ถัดมาเป็นเกม Age Fishing Crew เกมตกปลาบนมือถือครับที่พัฒนาต่อยอดมาจาก IP ของ Age Fishing นั่นเองครับ ซึ่งตัวเกมนี้มีระบบ Idle ครับตกปลาให้เราแบบอัตโนมัติกันเลย จุดเด่นของเขาเนี่ยอยู่ที่การตกปลาที่ค่อนข้างสมจริงครับด้วยมุมกล้องใต้น้ำมีระบบการอัปเกรดอุปกรณ์อัปเกรดเรือระบบ ranking และมีของพันธุ์ปลาหลากหลายชนิดมากๆ สามารถนำปลาเนี่ยไปประกอบอาหารขายกันได้ด้วย ส่วนทางด้านของงานภาพก็ตามที่เห็นนะครับค่อนข้างสวยน่าเล่นเอาได้ครับ ที่สำคัญ support ภาษาไทยมาเต็มรูปแบบ งานนี้ใครที่ชื่นชอบเกมตกปลาบนมือถือครับ ลองพิจารณาเกมนี้กันดูแล้วกันครับ มาดูกันต่อกับเกม Air of Light Eclipse เกมมือถือ Idle จาก Air of Life นั่นเองครับ เกมน้ำดีคุณภาพจาก Com2uS กันอีกแล้วนะ เกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกม Idle งานดีที่อยากแนะนำให้เข้าไปลองกันมากๆครับ โดยตัวเกมจะเป็นการเล่นแบบจัดทีม 5 ตัวละครออกต่อสู้ผจญภัยในโลกของ Dark Fantasy จัดเต็มระบบการเล่นที่ครบครันครับ ทั้งการตะลุยเนื้อเรื่องไต่หอคอยลง dungeon arena PVP กับเพื่อนก็ทำได้ครับ และที่ชอบเลยเนี่ยคืองานภาพของเขาเนี่ยนะครับที่ทำมาสไตล์ artwork สวยจริงๆ เป็นสไตล์ dark dark ดูแบบโหดๆกันดีครับอ๋อที่สำคัญครับตัวเกมนี้มาพร้อมกับภาษาไทยด้วย ฉะนั้นครับไม่ว่าจะ detail เยอะแค่ไหนก็อ่านกันออกอย่างแน่นอน เกมแนวสไตล์ idle แบบนี้ครับหาเล่นได้ง่ายมากๆ เพราะว่าเขาทำออกมากันเยอะจริงๆ แต่จะหาเกมดีๆภาพสวยๆแบบนี้ก็คงจะยากครับ ยังไงไปลองกันดูนะ ถ้าชอบเนี่ยจอยกันได้ยาวๆครับสำหรับตัวเกมนี้ Mini Game Party Pocket Edition ใครที่มองหาเกมเล่นแก้เบื่อแก้เซ็งแก้เหงาครับ บอกได้เลยว่าตัวเกมนี้เหมาะมากๆที่จะมีติดเครื่องเอาไว้นะ เพราะว่านี่คือเกมมือถือที่รวบรวมเอามินิเกมต่างๆ เอาไว้ภายในเกมเดียวกันกว่า 10 เกมครับ ซึ่งแต่ละเกมที่เขาทำออกมานั้นน่ารักจริงๆครับ ให้เราสามารถเล่นกันได้แบบชิลๆไม่รู้เบื่อกันไปเลยนะ โดยมินิเกมต่างๆนี้ครับ เราจะเข้าไปเล่นคนเดียวก็ได้ หรือเข้าไปร่วมแข่งขันออนไลน์กับคนอื่นก็ทำได้เช่นเดียวกัน มีการแบ่งฝ่ายแข่งขันกันได้ครับ ถือว่าค่อนข้างเล่นสนุกเล่นเพลินมากๆครับ แถมยังมีภาษาไทยภายในเกมกันด้วย งานนี้สายชิลสายเบื่อเนี่ยไม่ควรพลาดครับ เมีย 2M The Grandmaster เกมตัวที่ 3 นะของซีรีส์ Mir 2 นั่นเองครับ ซึ่งตัวนี้จะมาแนว idle ยอดฮิตนะ พร้อมใส่ระบบของ Play to Earn กันเข้ามาด้วยครับ จบภายในเกมเดียว ซึ่งตัวเกมของเขาเนี่ยงานภาพเนี่ยจะย้อนยุคไปไกลมากๆเลยครับ มาสไตล์คลาสสิกตามแบบฉบับของเขาเลย ส่วนระบบการเล่นนั้นก็จัดเต็มครับ ทั้งพวกคลาสอาชีพ dungeon บอส dungeon EXP อะไรพวกนี้ครับ ก็จัดกันมาแบบครบถ้วน เรียกได้ว่าเป็น dungeon แบบโคตรเยอะจริงๆ มีไต่หอคอย tower เข้ากิลลงสงครามกันได้ ตามด้วยระบบ VIP ครับ แกร่งได้แบบไม่ต้องเกรงใจใคร งานนี้ไปมันกันได้ครับสำหรับสายนักปั้นเหรียญใครสนใจนะไปลองกันดูละกันครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ทั้งหมด 12 อันดับเกมแนวตั้งนะรายชื่อเกมพร้อมลิงก์ดาวน์โหลดบน store เนี่ยจะเอาไว้ที่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมครับ กดดูตรงเพิ่มเติมกันได้ และใครอยากได้เกมมือถือแนวไหนเพิ่มเติมครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์ได้เช่นเดียวกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ